สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับผมอาจารย์ออสตากศิลาสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษรัฐ,รฐบาลประจำวันจันที่ที่16สิงหาคม2564นะครับวันนี้ผมมาอัดคลิปที่บ้านนะครับ ตรงกับวันแม่นะครับ12สิงหาก็ใส่สีฟ้านะครับก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านทั่วประเทศนะครับมีสุขภาพพันาุไมที่แข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับรวมถึงแม่ของผมด้วยครับขอให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับคลิปที่แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกทท่านนะครับที่มีโชคมีลาบกับคลิปที่แล้วของผมนะครับที่ให้ลูดหกับสนะครับ เต็นตารางก็มีหนึ่งสองหนะครับ3าตัวนะครับแตกครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับท่านผู้ชมที่ร่ำรวยเฮงเฮงรวยรงวดที่แล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับใครมีโชคก็คอมเมนต์ใต้คลิปของของอาจารย์ด้วยนะครับก็ผมก็จะไปตอบนะครับทุกท่านนะครับส่วนท่านใดก็ เข้ากลุ่มฟรีนะครับอาจารย์ออสนะครับแอนไลน์มาที่โหราพารวย88นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยก็6ตัวเด่นที่ผมวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับตัดคัดสันมาอย่างดีนะครับก็มาชมดาวเด่นกันเลยดีกว่านะครับที่ผมมองเอาไว้นะครับดวงแรกนะครับเป็นดาวเสาร์นะครับ7นะครับ ตำแหน่งดาววันนั้นนะครับมาตรฐานดาวเป็นกะเศรษครับและดวงที่สองที่ผมมองเอาไว้นะครับดาวพุธสี่นะครับมาตรฐานดาวเป็นอุจจาวิราชมหาจักรราชาโชคควบสามตำแหน่งเลยนะครับถือว่าเด่นสุดๆนะครับและอีกดวงหนึ่งที่ผมมองเอาไว้ครับดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับตำแหน่งดาวเป็นมหาจักรเป็นมหากเกษตร และยังได้ตำแหน่งเป็นณวางปู่เอกด้วยครับและอีกดวงอีก3าดวงสุดท้ายนะที่ผมมองเอาไว้นะครับดาวคารนะครับ3 3อะไรก็3าันั้นเป็นตำแหน่งดาวเป็นมหาเกษตรครับและดวงที่5นะครับเป็นดาวจันทร์ครับมาตรฐานดาวนะครับเป็นนิพและยังได้ตำแหน่งเป็นมหาเกษตรด้วยครับ มาชมดาวเด่นดวงสุดท้ายของผมนะครับดาวพระเกตนะครับเกนะครับก็คร,ครบแล้วนะครับผมผมหกดวงท่านผู้ชมสามารถนําเลขของผมจับบินควายตาแหน่งสับตําแหน่งได้นะครับทั้งหกดวงสามารถนําไปใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับทั้งออมศินรัฐบาลและช่วงค่ำๆเป็นฮานอยนะครับส่วนดาวเด่นที่ผมมองไว้ ที่ชอบที่สุดเลยนะครับผมมองไว้ดาวเสานะครับเอาเสาดาวเสามาจับเลยนะครับก็เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดเก้าครับอีกดวงหนึ่งที่ผมมองเอาไว้ครับพุทธนะครับที่เด่นนะครับสี่หนึ่งสี่สามสี่สองครับสี่เก้าครับ อีกดวงหนึ่งที่ผมมองเอาไว้ครับอาทิตย์นะครับห 1, 1, 1, นึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งเก้าครับก็ครบแล้วนะครับที่ผมที่ชมชอบที่สุดนะครับสามดวงเด่นอีกดูอ่าผมให้ลูดวิ่งก็เป็นสี่กับเจ็ดนะครับสำหรับวันนั้นนะครับที่เด่นสุดๆนะครับ ท่านสามารถลูดเจ็ดหรือลูดสี่ก็ได้นะครับหรือไม่ลูดทั้งสองตัวก็ได้นะครับที่ชอบสายลูดสายวิ่งส่วนสามตัวที่ผมจะมาจับให้ไปซื้อฉลาก,กินแบ่งรัฐบาลน,นะครับจะผมจะให้สามคู่นะครับแน่นอนเจ็ดกับสี่ต้องมาตำแหน่งนี้นะครับเจ็ดสี่หนึ่งนะครับหรือท่านก็จะจับเอาเป็นสี่เจ็ดหนึ่งก็ได้ครับหรือจะ,จะเอาสลับตำแหน่งกันก็ได้ท่านชอบตัวไหนก็จับได้หมดนะครับสามตำแหน่งนี้ครับ แต่ผมชอบที่สุดเหรอผมชอบเอาสี่ไว้ตรงกลางดีกว่าหนึ่งสี่เจ็ดและมาชมอีกสองดวงสองคู่ที่ผมจะบองไว้นะครับสี่เจ็ดอะไรเอ่ยสี่เจ็ดสองครับหรือสองสองสี่เจ็ดสี่เจ็ดสองสับตำแหน่งกันได้ครับท่านชอบไหนก็จับกันได้สับตำแหน่งกันได้ครับสี่เจ็ดสาม 473ไหมครับไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันเลยนะครับหรือจะชอบ437473437อะไรนะครับสับตาแหน่งได้หมดเลยครับมันตัวเด่นเลยครับ4คือ3ควบ3ตาแหน่งนะครับแล้วก็เป็น7เป็นกเกษตรมเป็นมหากเกษตร3ดวง3ตัวคู่ที่ผมให้ไว้คือเด่นทั้งหมดเลยนะครับส่วนท่านผู้ชมจะ ใช้วิทยาราญาณในการรับชมไปตัวเลขผมไปจับแล้วกันนะครับก็ขอให้กับท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับงวดนี้สำหรับงวดนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและช้องทางการติดต่อเข้ากลุ่มฟรีก็แอดไลน์มาที่โหรา พารวย88นะครับบอกว่าเข้ากลุ่มอาจารย์ออสนะครับก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านนะครับในกลุ่มจะมา,าวางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับเป็นเล,เลขรายวันกับเลขรัฐบาลทุกๆงวดนะครับทุกๆวันครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับก็ขอให้กับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับโชคดีเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แควคาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโควิด19นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ